คุณบอกว่าบางสิ่งบางอย่างคุณสร้างมาจากคอนเซ็ปต์แปลว่า ชีวิตคุณทั้งชีวิตมีวัตถุประสงค์เพียงหนึ่งเดียว
อืม
แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นไปตามคอนเซ็ปต์นี่คุณถือว่ามันผิดพลาดนะ บัญชีคุณล้มเหลวทั้งชีวิตก็ไม่ใช่
ค่ะ
คุณก็ในวินาทีหนึ่งบริบทมันก็ทำให้คุณมีความเป็นไปได้อย่าง อีกวินาทีต่อไปคุณก็มีความเป็นไปได้อย่างอีกวินาทีต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบหรือแม้กระทั่งเหตุผลในการตั้งบริษัทตัวเองเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกัน แต่ไม่ได้บอกไม่มีเหตุผลนะคือมันไม่ได้มีจุดกำเนิดของเหตุผลเพียงหนึ่งเดียวในการที่บอกตั้งออฟฟิศนี้เพื่อจุดจุดจุดใช่ไหมหรือผมทำงานชิ้นนี้เรามีแนวคิด อันนั้นเป็นเรื่องโง่ๆที่แบบ คนที่แม่ไม่เข้าใจไม่พยายามทำให้คุณไม่พยายามอธิบายบางอย่างให้คุณเข้าใจ ผมก็เลยพยายามจะบอกว่าจริงๆแล้ว วิธีคิดแบบ singularity ของแนวคิดหรือคอนเซ็ปต์เนี่ยคุณจะหมดจากระบบการศึกษาบ้านเรา เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณไปถึงจุดไหนเลย คือเหมือนกับถ้าคุณถามว่าเราตั้งออฟฟิศนี้ขึ้นมาทำไมมันก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน มันมีแค่ความเป็นไปได้ว่าผมสามารถเปิดบริษัทได้ ใช่ไหมคือเราดูตัวเราเราพอมีศักยภาพนะออกแบบเป็นทำงานได้หางานได้ ก็มีงานหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่กูเปิดไว้ก่อน ผลงานการออกแบบท้าทายทุกอัน ไม่มีอันไหนไม่ท้าทายไม่มีอันไหนง่าย คืออันไหนไม่ง่ายคุณจะทำให้มันยาก เป็นเบื่อคือบางทีเขาให้ออกแบบบ้างเขาพยายามหาโจทย์หาอะไรที่เล่นพลิกแพลงให้แบบมันมีคุณค่าที่เพิ่มมากขึ้นจากบ้านปกติ มันก็เลยยากซะอย่างนั้น จุดเด่นที่ทำให้คนลูกค้าเข้ามาสนใจ สถาปนิกไม่มีอะไรนอกจากงาน งานที่ดีทำให้คนสนใจ สังคมไทยเพราะฉะนั้นผมบอกว่าการทำให้คนยอมรับเนี่ยหรือการได้งานหรือการ มีอาชีพที่ได้เนี่ย มันไม่เคยเกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยจงทำงานคุณให้ดีให้แต่ละชิ้นมันดีสุดความสามารถของคุณถ้างานคุณดี ยังไงคุณก็มี connection เดี๋ยวคนมันมา คนที่เขาไม่รู้จักคุณเขาก็จะยอมรับคุณเขาก็จะเชิดชูคุณเขาจะคุยกับคุณเขาว่าคุณดี นั่นเป็นสาเหตุเดียวเพราะฉะนั้นชีวิตสถาปนิกไม่ต้องทำเรื่องอื่นเลยไม่ต้องไปกังวล connection จะรู้จักคนไหมจะมีสังคมหรือเปล่าไปตีกอล์ฟไหม เที่ยวไม่ต้องเลย มึงทำงานให้ดีอย่างเดียวพอ ที่สำคัญมากคือคุณอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหาคือคุณต้องบอกว่ามันเป็นบริบท งานนี้ลูกค้าไม่มีปัญหาไม่ลูกค้าเป็นบริบท เราจะดีลกับมันยังไง ลูกค้าที่ เมื่อกี้เพิ่งประชุมกันลูกค้าที่ดูแบบคุณไม่เข้าใจเลยใช่ไหมเป็นปัญหาไหม ไม่ตอนนี้เรากำลังออกแบบ ในบริบทที่ลูกค้าดูแบบเราไม่เข้าใจเลยถามว่าเราจะจัดการยังไง นั้น เรา embrace มันเป็นบริบทคือเรา embrace ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นบริบทปัญหามันจะหายไปทันที เพราะเราจะไม่เรียกมันว่าเป็นปัญหามันจะเป็นบริบท วิธีจัดการพนักงานบริษัทผมไม่ได้จัดการอะไรมากเลยผมก็มีบริษัทผมสร้างการบริหารแยกเป็นกลุ่ม แล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะมี group head ผมก็จะสื่อสาร group head เป็นหลัก group head ก็จะไปคุยกับกลุ่มเป็นหลักแต่ผมก็ เดินไปทั่วก็คุยกับเขาไปทั่วแต่ว่าหลักๆคือ head ของค่าการบริหารก็แยกเป็นกลุ่มตอนนี้ก็มีทั้งหมดประมาณ6กลุ่มเป็น architect 3กลุ่ม engineer 2กลุ่ม landscape กลุ่ม1ผมก็ architect 2กลุ่มแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งดูเรื่องของ administration ก็เป็น7กลุ่ม ใน7กลุ่มเนี่ยเขาก็จะมี group head group head เขาผมก็จะคุยแค่คนแค่7คน ใน7คนเนี่ยเขาก็จะดูแลคนที่อยู่ บริษัทผมยังไม่ประสบความสำเร็จเลยคุณ คือทุกวันนี้ยังเป็นหนี้อยู่เลยเงินเดือนก็จ่ายได้บ้างจ่ายไม่ได้บ้าง ติดเงินลูกน้องเพียบเลยติดเงิน consultant เพียบเลยมันจะประสบความสำเร็จ คือพวกคุณจะดูถูกตัวเอง คือ คุณต้องบอกอาจารย์ว่า อย่าให้หนูทำแค่นี้เพราะหนูเรียนที่นี่ คุณต้องบอกว่าหนูเป็นคน แล้วก็หนูเกิดมาแล้ว หนูจะทำให้เต็มที่ ไม่ว่าอาจารย์จะคิดว่าหนูควรจะทำหรือไม่ทำ แต่หนูจะทำให้เป็นเต็มที่เพราะนี่คือชีวิตของหนู